สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Tarot Therapy by Tey อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆราศีเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มีนาคมถึง 19 เมษายนนะคะ วันนี้เราจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนๆราศีเมษนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ทางเพื่อนๆที่เป็นชาวเป็นคนโสด แล้วก็คนที่มีคู่มีประเด็นมีคนในใจนะคะ ต้อนรับ เดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะ ว่า เพื่อนๆโสด เพื่อนๆราศีเมษที่โสดอยู่ คุณไปเจออะไรกันมาบ้าง แล้วก็ปัจจุบันเป็นยังไง แล้วก็แนวโน้มนะคะของความรักที่จะเกิดขึ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นยังไงบ้างนะ ขอให้ช่วยบอกหน่อยนะคะ ราศีเมษคนโสด 10 ใบจ้า Queen of Swords นะคะ สี่เหรียญThe Sun 6 เหรียญนะคะ 3 ไม้เท้า 1 ถ้วยค่ะ 1 ถ้วย Page of Swords นะคะ 9ไม้เท้า อุ้ย ถ้าใช่ให้ออกมาใหม่นะคะ มีความไพ่ร่วงHigh Priestess ไปสุดท้าย สองไม้เท้าจ้ะ สำหรับ คนโสดราศีเมษนะคะ สิ่งที่คุณเจอมา เหมือนกับว่า คุณได้รับ ข่าวร้ายปะ เกี่ยวกับการพัฒนาความสัมพันธ์ เหมือนใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์มองหาความก้าวหน้าการพัฒนา นะในรูปแบบที่แบบว่ามันจะได้เติบโตไปไหนบ้างอะไรบ้างอะนะแต่คุณก็เหมือนจะได้รับ ข่าวที่ไม่ค่อยดีนักเนาะต่อใจนะคะ ปัจจุบันนะคะคุณก็เลยมีความสตรองขึ้นและเริ่มมีความเป็น Queen of Swords และ ถ้าไม่ดีไม่ใช่ก็พร้อมตัดนะพร้อมฟันนะคะ ในขณะที่เขาเนี่ยก็มีความกักอะมีความแบบ ไม่ชัดเจนหรอกแต่ว่าก็อยากจะกักคุณไว้อะไรประมาณเนี้ย ไม่ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะทีนี้มันก็เลยทำให้ คุณเนี่ยมีความแบบว่า ลังเลและจะไปต่อดีไม่ไปไม่หรือจะยังไงอะไรแบบนี้นะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็อีกไม้เดียวมันก็จะคอมพลีทเป็น10ไม้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะต่อสู้ใช้ระยะเวลากับมันมาค่อนข้างนานแล้วก็เหนื่อยแล้วก็จนแบบว่าหันมาถามตัวเองว่า จะไปต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ทีเนี้ยมันก็เลยเหมือนมีการแบบอะถ้าไม่ได้ไม่โดนก็บายนะ ก็มีการแบบว่า bye bye กันด้วยความแบบว่า ไม่อาฆาตแค้นน่ะ หรืออีกภาษาหนึ่งก็คือเรียกว่าอโหสิกันละกัน ถ้าไม่ได้สานสัมพันธ์ก็ bye นะจ๊ะก็จากกันด้วยดีอะไรแบบเนี้ยนะ ทีนี้อนาคตนะของคนโสดราศีเมษคุณ มันจะมีการได้เริ่มต้นวันใหม่วันดีๆนะสำหรับคุณนะ คุณมีความแบบ เสน่ห์รสแบบ สวยรสเชิดหยิ่งเลยอ่ะแล้วก็แบบ อยู่ดีๆก็เหมือนคุณอ่ะ เปลี่ยนตัวเองอ่ะแบบ รู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวมากขึ้นสวยขึ้นอาจจะไดเอทออกกำลังกายทำให้หุ่นเพรียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณเนี่ยเป็นที่ต้องการของท้องตลาดขึ้นมาเฉยเลย นะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักครั้งใหม่ด้วยนะจ๊ะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่วันดีๆนะ The Sun รออยู่นะคะแล้วเนี่ยเห็นไหมสองไม้เท้าเนี่ยทีเนี้ยมันก็จะมี คนเนี่ยเข้ามาหยิบยื่นเข้ามาแบบทักทายเข้ามาแบบว่า ขอไลน์ขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ยอยากรู้จักอะนะ ประมาณนั้นเลยนะฮอตมากทีเดียวนะคะคนโสดนะภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยเตยว่าต้องขายได้แล้วนะจุดนี้นะคะ สวย ไม่ห่วงไม่ห่วง อันไหนมาดูซิ Angel Romance Romance Angel อะไรสักอย่างจะให้คำแนะนำกับเพื่อนๆคนโสดราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์ว่าอย่างไรคะ ขอ3ใบนะคะ อุ้ย เอาเลยก็ได้ Make the effort ค่ะ Great love is worth taking the step you are guided to take นะจ๊ะ มีแน่ๆมีแน่ๆมีมาใหม่แน่ๆChildren ค่ะ Your love life is being affected by children นะคะทำตัวเด็กๆสดใสสดใสนะจ๊ะ ขออีกใบหนึ่งนะจ๊ะ Free yourself. It's time to take back control of your life. กลับมารักตัวเองค่ะ ทำตัวเองเป็นวงกลมนะคะ ทำตัวเองให้เป็นวงกลมนะ แล้วก็ลองดูซิว่า ถ้าให้โอกาสใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เขาเข้ามาหยิบยื่นอะไรให้เนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ดีๆกับชีวิตดีต่อใจคุณก็ได้นะ ลองทำตัวให้สดใสเหมือนเด็กนะคะ ที่ แบบ เจ็บก็แค่หกล้มอะไรแบบเนี้ยทำตัว innocent บ้างนะคะ แบบ ไปทำหน้าทำตา โบท็อกซ์นะ HIFU อะไรต่างๆ ให้หน้าตัวเองดูอ่อนเยาว์ลงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ลองทำตัวให้สดใสนะคะ เป็นคนใหม่ที่เป็นที่ต้องการของท้องตลาดนั่นเองนะคะ โอ้ ขอหนึ่งใบ Angel Answer ให้กับคนโสด ราศีเมษหน่อยค่ะ Opportunity เห็นไหม มีโอกาสจ้ะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแน่ๆค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่เหงาจ้ะ อะไรไม่ดีเทนะจ๊ะ ให้ถ้วยมันว่างเปล่าจะได้รับน้ำใหม่เข้ามาในถ้วยอะไรแบบนี้เนาะ คนโสดเลิศนะเนี่ย ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา มีความขายออกนะ ยินดีด้วยนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คนมีคู่ ราศีเมษนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คนมีคู่ คนมีคู่ราศีเมษจ้า ความรักความสัมพันธ์นะคะอดีตปัจจุบันอนาคตของคนมีคู่ราศีเมษนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ นะคะ จะเป็นอย่างไรแต่ขอ10ใบนะคะ ขอ10ใบค่ะ Six of Wheels Eight of Wheels Death Ace of Swords Three of Wands Page of Cups Ten of Wheels Ace of Cups Three of Cups ขออีกหนึ่งใบนะคะ คนมีคู่ชาวเมษ Knight of Wheels เดี๋ยวขอดูก่อนว่าเพื่อนๆเห็นไพ่กันชัดหรือเปล่า โอเค อดีตนะคะ อดีตเนี่ย น่าจะมีการที่ ขอพัฒนากัน ไปสู่จุดที่มัน ชัดเจน ที่มันแบบ มีวันข้างหน้าร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีการเคยได้อยู่ด้วยกันมาก่อนนะ เป็นครอบครัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้ หรือว่าคุณเคย ได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับใครเป็นลักษณะของครอบครัวนะ อยู่ ใต้ชายคาเดียวกันมาก่อน แล้วมันมีคนคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจ ที่จะ ไปหาความเจริญก้าวหน้าหรือความสัมพันธ์ใหม่ๆนะ ออกไปท่องโลกกว้างอะไรประมาณนี้ โดยที่ไม่ค่อยได้แคร์กับสิ่งที่ จิตใจของอีกฝ่ายหนึ่งสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนไปด้วยเรื่องงานอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้ปัจจุบัน มันก็มีความที่คุณเนี่ย มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ย ก็ก้มหน้าก้มตานะ ที่จะ ไม่คุณก็เขาก้มหน้าก้มตาทำงานหาเงิน นะคะ ลักษณะเนี่ยเป็นไปได้นะที่ว่าเขาไปด้วยความที่แบบว่าหาความก้าวหน้าให้กับการทำงานนะก็เลยไปทำงานหาเงินอยู่ตรงนี้นะคะก้มหน้าก้มตาทำงานเลยทีเดียวแล้วถามว่าแล้วคุณล่ะคุณก็อยู่กับลูกน้อยอย่างนี้นะต่อให้ขัดอกขัดใจไม่อยากให้ไปเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่อยากจะไปทะเลาะด้วย เนาะมีความแบบว่าก็ต้องปลงในจุดนี้นะก็ต้องให้เขาไปประมาณนี้เพราะเขาแบบมีความเป็นหัวหน้าครอบครัวนะไปทำมาหากินอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ทีนี้ มันก็มีการได้ ต่อสู้ มีการที่จะแบบฟันโชะลงไปนะยื่นคำขาดว่า ถ้าอย่างนั้นน่ะเธอก็จะต้องมาแบบ สัญญากับฉันนะทำอะไรให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนะว่าเธอจะต้องมาแบบว่า มีฉันคนเดียวเห็นไหม Ace of Cups มีฉันคนเดียวนะรักฉันคนเดียวนะ ฉันเป็นถ้วยใบเดียวของเธอนะห้ามมีหลายใบอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งปากเสียงกันด้วยนะคะโอ้ทีเนี้ยหรือไม่ก็อาจจะมีการเนี่ยแหละทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วมันก็มีการเหมือนแบบว่า ใครสักคนหนึ่งอ่ะอาจจะเป็นคุณนั่นแหละที่มีความรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นฉันเติมเต็มตัวเองด้วยการเป็น Ace of Cups หนึ่งถ้วยฉันรักตัวเองก็ได้เธออยากจะไปมุ่งหน้าทำงานใช่ไหมแล้วแต่นะฉันอยู่ตรงนี้นะฉันอยู่กับลูกน้อยฉันเติมเต็มตัวเองได้ก็โอเคบายอะไรอย่างเงี้ยมีการงองอนปากเสียงนะคะ ทีนี้อนาคตเนี่ย เหมือนว่าความสัมพันธ์นะมันคุณน่าจะทะเลาะกันแบบที่ว่า ไม่คุยไม่ติดต่อมีการบล็อกมีการอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอนาคตมันก็เลยมีความแบบว่าเดทอะ ตายอะตายไปเลยของความสัมพันธ์นะคะแต่ถามว่าตายแล้วยังไง ตายแล้วก็มีการเนี่ยเข้ามายื่นถ้วยกันใหม่เนาะ เพราะว่าอะไรคุณเพราะว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยมันเป็น Three of Cups ต่อกันนะคือยังไงก็แล้วแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความสุขเวลาที่อยู่ร่วมกันนะพร้อมหน้าพร้อมตานะคะมันก็มีความสุขนะแล้วอีกอย่างหนึ่งจริงๆอ่ะ ที่เขาไปเนี่ยที่เขาแบบ แยกย้ายไปนะมันก็มีความที่เขาไปแสวงหาความมั่นคง นะ ไปหาเงินนะ Knight of Wheel เขาไปหาเงินค่ะ หาความมั่นคงให้กับคุณและตัวเขาเนี่ยแหละเนาะไม่ได้ว่าไปแล้วไปมี choice ใหม่อะไรใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าปัจจุบันเนี่ยจะบล็อกกันไปอะไรยังไงก็ตามนะคะ แต่อนาคตเนี่ยมันจะมีการจบและเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์นะคะ มีการติดต่อเข้ามา มีการแบบว่าคิดถึงจึงโทรหา จึงทักหาอะไรแบบเนี้ย มันก็กลับมาสุขสมอารมณ์ใหม่กันได้ด้วยดีนะคะแล้วเขาก็จะมาพร้อมเงินทองด้วยนะจ๊ะ มาหยิบยื่นให้แล้วในใจเขาเนี่ยจริงๆเขาก็มั่นคงกับคุณนั่นแหละ ถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่ได้ดูแบบว่า ไฟลุกพรึบพรับอะไรอย่างที่คุณแบบต้องการคาดหวัง แต่ว่าคนคนนี้มีความมั่นคงให้คุณนะคะ ดูเขาจะเป็นคนธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันนะ เป็นไปได้สูงเลยนะคะ นะคะ ไม่คุณก็เขาล่ะ แต่หนักไปทางเขานั่นแหละค่ะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่พูดจาอะไรแบบว่า หวานมาก หรือว่าเป็นอะไรที่แบบแสดงออกชัดเจนถึงขนาดที่คุณอยากจะแบบ ต้องการอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาเป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ นะ เดี๋ยวเตยไปกันที่ Romance Angel หน่อยนะคะ 3 ใบให้กับคนมีคู่ค่ะ ราศีเมษนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ขอคำแนะนำหน่อยค่ะ 3 ใบ Express your love ง่ายๆจ้ะ คิดถึงก็บอกไปเลย ไม่ต้องไปบล็อกกันนะจ๊ะ ส่งข่าวคราวให้กันบ้างนะจ๊ะ ส่งความรักให้กันจ้ะ Release your ex นะคะ ลืมอดีตไปซะนะ ไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องอะไรใดๆก็ตามแล้วนะ กับอนาคตที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันก็กำลังจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ The time has come to clear your energy นะคะ This could be the one นะ ยังไงเขาก็คือ น่าจะเป็นคนที่ใช่นั่นแหละ เขาบอกว่า you have already met the romantic partner you seek นะคะ คุณเจอแล้วคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนั่นแหละนะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ Express your love นะคะ Go ahead and make the romantic gesture นะคะ ก็ นั่นแหละอย่างที่บอก นะ อย่าไปบล็อกกันเลยค่ะ อย่าไปปิดกั้นกันทางอารมณ์ความรู้สึกอะไรเลยนะคะ เพราะยังไงคุณกับเขาก็รักกันนะ อะไรที่เคยทะเลาะกันมาก็ลบมันทิ้งบ้างนะคะ อย่าไปขุดคุ้ยอะไรให้มันมากมายเนาะ มา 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 มาดูซิ ว่า Angel Answer จะให้คำตอบคำแนะนำกับคุณว่าอย่างไรคะคุณเมษ คุณเมษที่มีคู่ อ้าวทำไมใบนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ขอหนึ่งใบค่ะ คนมีคู่ราศีเมษ It's up to you ความสัมพันธ์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละค่ะ นะ ถ้าคุณอยากจะไปต่อ นะ คุณอยากจะทักหา คุณอยากจะ แสดงออกว่าคุณรักเขาหรืออะไรเนี่ย ก็แค่ทำไปนะคะ ให้เขารู้ ให้เขารู้สึก นะ เพราะว่าคนอย่างเขาอาจจะแสดงออกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะ คุณก็ทำมันซะนะ เริ่มต้นความโรแมนติกที่ตัวเราบ้างก็ได้อะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์อันนี้มันก็อยู่ในมือคุณนั่นแหละนะคะ ถ้าอยากจะแสดงออกก็ทำซะเนาะ จริงๆก็ไปด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีอะไร มันอยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละว่า จะใจกว้างพอไหม มองโลกในแง่ดีมากพอไหม ให้ความสัมพันธ์มันไปต่อกันได้เนาะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ชาวราศีเมษทั้งโสดและมีคู่มีประเด็นในใจอะไรต่างๆนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก่อนจะจากกันไปนะ อย่าลืมนะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกด subscribe กดไลค์นะคะ แล้วถ้ามีข้อแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ เตยยินดีที่จะรับฟังแล้วก็นำไปปรับปรุงนะคะในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย